บิ๊กซีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนแนน
และอังยี่จ้า
กับรายการ
บิ๊กซีพาทัวร์ EP ห้า
และวันนี้ค่ะที่เราอยู่กันที่ Big C Place สมุทรปราการค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเราอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่า
ใช
อีพี
่
นี้เราออกมาจากเมืองหน่อยแต่ไม่ไกลมาก เพราะว่าเราอยู่ใกล้รถไฟฟ้ามหานคร
ค่ะ นี่เดินทางสะดวกสบายนะคะแล้วก็
ค่ะ
Big C Place สมุทรปราการเนี่ยมีการ renovate ครั้งยิ่งใหญ่
อีกแล้ว
ตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในด้วย
ใช่แล้วค่ะ ข้างในจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน เดี๋ยวอังยี่และพี่แนนแนนจะพาเข้าไปชมค่ะ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ store ของสาขา
บิ๊กซีเพลสสมุทรปราการค่ะพี่แนนแนน
ใช่แล้วและตอนนี้อันยี่นี่ป้ายนี้มันยังไงนะ
เขาช่วงนี้นะคะบิ๊กซีของเรามีงานเฉลิมฉลอง สามสิบเอ็ด ปีค่ะ กับแคมเปญที่มีชื่อว่า
สามสิบเอ็ดปีฉลองอลังการผนึกกำลังแจกใหญ่
เรามีเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆในการเล่นค่ะ นี่เลยค่ะ
ใช่แล้ว
เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วมีเล่นเกมด้วยนะคะ
อ่า
เล่นเกมแล้วเนี่ยเรามีรางวัลมากมายแจกให้กับลูกค้าทุกคนเลยแต่เราจะเล่นเกมยังไงไหนมาเล่าซิ
ถูกต้อง นี่ดูแค่นี้เลยนะคะแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะกับ Big C ทุกสาขาค่ะแล้วก็สามารถรับรางวัลแบบนี้ได้เลยนะคะ
อ่าอันนี้ได้อะไรเนี่ย
เช็ครางวัลนี่
อ่ามีของจริงนะจ๊ะได้ทุกคนนะคะ
ของจริงนะจ๊ะรับรางวัลได้เลยกดรับรางวัลหรือจะกดส่งรางวัลให้เพื่อนก็ได
อ้าวได้ด้วยเหรอ
้ ได้ด้วยผ่านไลน์
อ่า
Official Big C Thailand แบบนี้ได้เลย
และแคมเปญนี้นะคะ สามารถเล่นได้ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะพี่แนนแนน
ใช่แล้วค่ะเรา
ได้อะไรเมื่อกี้ได้อะไร
นี่ได้คูปองส่วนลด สิบเอ็ด บาทต่อแพ็คเมื่อซื้อสินค้าเบทาโกรค็อกเทลพริก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมแบบนี้เลย
เราไปดูของจริงกันเลยไหม
ไปช้อปปิ้งดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราพาไปข้างในกันนะคะ
ค่ะไปนี่เข็นรถไปด้วย ไปค่ะอันนี้ Confectionery World อืมของน่ากินมากสวัสดีค่ะคุณแม่ We are fresh เนื้อหมู
We are fresh
We are fresh สดๆเลย
และนี่เลยสามชั้นหั่นชิ้น
อื มน่ากินอ่ำอุ้ยของสดมา
โหของสดมาก
กนี่นี่แซลมอนอีกแล้วเปิดตัวหน่อยเปิดตัวให้ก่อน
อ่าน่ากินน่ากิน
นี่ปลานิลตาแดงแดงจะไว้ใจได้กา
อืมแกมันเลิศมากเลยอ่ะ
กองนี้สดมากเหมือนว่ายน้ำอยู่เลยหูน่าทานมากปลาทุกตัวคือดูดี
เลิศ นี่ค่ะ ครับ
ใช
ถูกจริงประหยัดจริง
่ ถูกจริงประหยัดจริงสดจริงใหม่จริง
ไปเดี๋ยวเราไปนู้นกันดีกว่า
อ่ะไปอุ้ยแซลมอนชิ้นเมื่อกี้อังยี่มันกลายเป็นทอดมันเรียบร้อยแล้วแบบนี้
ราคาดีมากดูดี่
ใช น่าทานมากเลยใช่ค่ะโอ้
ครับ อ่าหนึ่งสองสาม นอกจากเล่นเกมแล้วพี่แนนขาลูกค้ายังสามารถเอา point มา
ว่าไงต่ออังยี่ ค่ะ
burn ได้
ใช่แล้วบางรายการสินค้านะคะหนึ่ง point สามารถแลกรับส่วนลดได้ถึงหนึ่งบาทเลยทีเดียวอังยี่
โอ้ ย คุ้มมาก
ใช่รีบมาช้อปปิ้งกันที่บิ๊กซีกันเยอะๆนะจ๊ะ
จ้า
ถูกจริงประหยัดจริง
อ้าว
ที่บิ๊กซี
Oh my god พี่แนน
ว่า
ยี่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้เพราะว่านอกจากบิ๊กซีของเรานะคะจะมีอาหารสดอาหารทะเลผลไม้ต่างๆนานาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เรายังมีอาหารพร้อมทานด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าเราอยู่กับครัวร้อนนะคะเดลิก้าของบิ๊กซีนั่นเองค่ะนี่อังยีข้างหลังของเรานะคะหน้าตาแบบนี้เลย
นี่เขาบอกว่าที่เขาแย่งชิงกัน
ใช่อันนี้คือไก่อบซอสที่มียอดขายสองล้านตัวต่อปีกันเลยทีเดียวนะคะอลังการมากแล้วก็ร้อนๆเลยพร้อมทานมากๆเลยกับครัวร้อนเดลิก้าของบิ๊กซีนั่นเองค่ะ
ว่า อย่าลืมแวะมาทานนะคะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ
ใช่แล้ว และตามธรรมเนียมของ Big C พาทัวร์ของเราค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนนี้กันแล้วจ้า
ฟู้ดปาร์คจ้าดูอาหารดูหน้าตาอาหารแต่ละร้านแต่ละจานดู
ใช่แล้ว วันนี้มาแบบเต็มที่มากๆเต็มโต๊ะสุดๆอลังการมากๆสามสี่นี่สี่โต๊ะนะมาเรามาเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยอังยี่ร้านแรกของเรา
ไม่ กินอะไรกันดี
นี่ดีกว่า น่ากินมากๆเลยกับร้านนี้เลยข้าวไข่เจียวแกงชุดคุณนิพาพรค่ะ
อันนี้ชื่อร้านเหรอ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านยาว
ชื่อร้านคือจะต้องบอกว่าจากคุณนิพาพร
กระเพาะปลาสราวุธ
นี่อยู่ที่หน้าดิฉันเล่ยนะคะมา
นี โอ้โหพริกไปต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสุวรรณา
อยู่ด้านโน้นเมื่อสักครู่เห็นอยู่เย็นตาโฟน่าทานมากๆเลยนะคะและเกี๊ยวก็ดูกรอบมากๆเลยเช่นเดียวกันมันเด้งดึงเด้งดึง
นี่ ปา ถ้าใครอยากหาอะไรเย็นๆกินกินนี่เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ด้านหน้าเธอเลย
อ๋อนี่เลยโอ้ทำไมน้ำมันแบบ ข้นคลักมาก
อื มน่าทานมากให้ดู
ป๋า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 
กระเทียมเจียวคือถูกต้องที่สุดใช่แล้วต่อไปผัดไทยหอยทอดแม่ประภาค่ะ
ผัดไทยหอยทอดแม่
ผัดไทยจะอยู่นี่
และหอยทอด
เลย อุ้ยดูสิ
อ๋อมีแต่ผัดไทยอย่างเดียว
ผัดไทยนี่นี่นี่
อยากกินหอยทอดน่ะ
อืมอย่าดื้อมันเยอะแล้วพอ
อ๋อโอเค
พอพักก่อนนี่นี่ผัดไทยเดี๋ยว
ความเส้นนะเดี๋ยวเรามาชิมเส้นเพราะว่าผัดไทยดีที่เส้นด้วย
เออ ทีมงานฝากบีบมะนาวด้วยเลยนะคะอืม
เออสั่งด้วย อีสานธรรมชาติส้มตำไทย
ส้มตำไทยถูกต้อง
โอเค
นะจ๊ะต่อไปค่ะเป็นร้านข้าวขาหมูแม่ประภา
แม่ประภา
ข้าวขาหมูอยู่นี่
ความฉ่ำของหนังหมู
อืมนี่นี่ไปยังไงยังไงอืมอืมพิเศษหนังไปเลย
เอาไปไหนอะจับไปไหน
เดี๋ยวจะมาวางตรงนี้เลย นี่มันดีมากนะคะ
ถูกต้อง
โอ้ยไอ้
ติดตะขอไม่ได้
วันนี้เต็มอิ่ม
มันแน่นค่ะ
อิ่มมาก ๆ เลยนะคะ กับนี่เลย food park นะคะ ที่ Big C Place สมุทรปราการของเรานั่นเองค่ะเป็นไง
ถูกต้องค่ะ
สถานที่ของเรา
สถานที่อาจจะยังไม่ได้กว้างมากแต่ร้านค้าแบบแน่น
อืม
คุณมาที่นี่นะ
แน่น
ต่อให้กินมามา สามสี่ วันติดก็ไม่เบื่อ อาหารเยอะมาก
ใช่ แล้วก็นี่ดูสถานที่สถานที่ดูสะอาด
แสงเข้าโปร่งสบาย่ตานั่งกินได้เรื่อยๆ
ใช แสงสีสวยงามทำให้อาหารก็ดูยิ่งดูน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยและที่สำคัญที่นี่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลย
อ่า มาเดินทางสะดวก
ถูกต้องมากๆอืม
และที่สำคัญนะคะก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะ
จ้ะ
แคมเปญของเรานะคะ สามสิบเอ็ด ปี Big C นะคะ มาดูโปรโมชั่นและมาดูของน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ค่ะอันนี้
ของคาวเรากินกันไปเยอะแล้ว
ใช่ ไอติมไหม
อยากอยู่เหมือนกัน
นิดนึงของหวานเราไป
นะคะ
ใช้ point ในการแลกได้ใช่ก็ที่บอกไงไปไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช้กันยังไง
โอ๊ยใช้ได้ด้วยเหรอไปสอนหน่อยไปสอนหน่อย